ใครกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อนสมาชิกจะได้รับแจกซองอั่งเปา
แจกซองอั่งเปานะครับ ทรูมันนี่วอลเล็ท กับช่อง KabTang แล้วนะครับ หลายคนกำลังรออยู่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกในส่วนของ ทรูมันนี่วอลเล็ท นะครับ เดี๋ยววันนี้ไม่มีกติกานะครับ กดรับได้เลย สแกนได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลามาเล่นกิจกรรมอะไรเหมือนช่องอื่นนะครับ แต่เราแจกง่ายๆนะครับ แจกจริงๆนะครับ ไม่ต้องเสีย
สนับสนุนโดยบริษัทคอนเวิร์ตขุดเหรียญคริปโตบนมือถือ เป็นแอปพลิเคชันหาเงินขุดเหรียญ USDT และ TRX ที่ดีที่สุดทำให้คุณได้รับรายได้เสริมทุกวัน สนใจปักหมุด
เสียเวลาเลยอ่ะเดี๋ยวผมไปสร้างซองเลยนะกันนะครับ ซองนี้นะครับหลังจากปล่อยวิดีโอไปแล้วนะครับ สมาชิกที่กดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ในส่วนของซองอั่งเปาเร็วกว่าคนอื่นแน่นอนนะครับ ใครที่เป็นสมาชิกใหม่แล้วยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ รบกวนท่านกดกระดิ่งแล้วคอมเมนต์บอกใต้วิดีโอของผมว่าแจกจริงนะครับผมฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ยอดวิวไม่ถึง 100 วิวนะคราวหน้าผมไม่แจกแล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนสมาชิกช่วยผมนะ ผมก็จะแจกอย่างเงี้ย ถ้าอยากสนับสนุนช่องดีๆ ที่จะมาแบ่งปันให้กับพวกเราได้มี wallet แบบฟรีๆ ง่ายๆ แบบนี้นะครับ ผมก็จะแจกนะ โอเคครับผมวันนี้ผมสร้างซองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซองของผมวันนี้ก็คือ 100 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปรับซองอั่งเปา ผมจะกดยืนยันตรงนี้เลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ซองอั่งเปามาแล้ว อย่าลืมเข้าร่วมในกลุ่มด้วยนะครับ อาจจะมีแจกอั่งเปาและรางวัลอื่นๆ อีกมากมายนะครับ ในส่วนของซอง Shopee Pay ก็มีนะครับ ซองในส่วนของคริปโตก็มีนะครับ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆ แนะนำให้เพื่อนสมาชิกเข้าร่วมกลุ่มด้วยครับ
สำหรับสมาชิกที่ต้องการร่วมกิจกรรมรับโค้ดอั่งเปา ทรูมันนี่วอลเล็ท ทุกวันนะครับ สามารถติดตามได้ใน Telegram ใครที่ยังไม่มีโปรแกรม Telegram สามารถดาวน์โหลดที่ App Store และ Play Store ได้นะครับ พิมพ์ว่า Telegram แล้วทำการติดตั้งได้เลยครับ เมื่อเราทำการติดตั้ง Telegram แล้วนะครับ กดสแกนเพื่อที่จะหากลุ่มการทำเงิน และรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับ กดคำว่า add แล้วก็ K ตัวใหญ่ A B นะครับ @เก็บทูนะครับ มี 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกจะเป็น @เก็บทรูนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเก็บโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่ง @KabTang นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เอาไว้แลกเปลี่ยนข่าวสารนะครับ แล้วก็แบ่งปันงานที่จะสร้างรายได้สร้างเงินออนไลน์ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอในครั้งถัดไป ใน EP นี้นะครับจะต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP ถัดไป วันนี้สวัสดีครับ